ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆได้แล้วณตอนนี้นะครับผม ดังนั้นมาเรียนหน้า สี่สิบเก้า กันนะครับนะซึ่งมีเนื้อหานิดเดียวต่อเนื่องเลยนะครับ นั่นก็คือนะครับ เขาบอกว่านะครับข้อ C ให้ use the word ให้ใช้คำศัพท์ from the check this book word uh, this word book นะครับคำศัพท์ที่อยู่ในหน้าก่อนหน้านี้นะครับผม ให้นำมาทำบทสรุปนะครับ the summary ให้ complete ให้สมบูรณ์ Which of three story นะครับ เรื่องราวทั้ง สาม เรื่องนะครับที่อ่านมานะครับในตัวอย่างที่ สอง เอ นั้นเนื้อเรื่องข้างล่างนี้นะครับ is it about มันเกี่ยวกับเรื่องไหนนะครับใน สาม เรื่องนั้น เรามาแปลกันนะครับ one onlooker onlooker ก็เหมือนกับความว่า spectator นะครับ ก็คือผู้ชมนั่นเอง onlooker แปลว่าผู้ชมนะครับ ผู้ชมคนหนึ่งนะครับ at อยู่ที่ air show นะครับ อยู่ที่ชมการแสดงการบินของเครื่องบินรบขนาดเล็กนะครับ has an experience นะครับ ได้เกิดประสบการณ์นะครับ that ซึ่ง is sometimes บางครั้งนั้นนะครับ deadly เกือบถึงตาย He was on the seafront นะครับ พวกเขานั้นอยู่ในถนนนะครับที่เลียบชายทะเลนะครับ seafront when a bolt of lightning เมื่อนะครับสายฟ้านะครับ bolt แปลว่าสายฟ้า of lightning ของฟ้าผ่านะครับ ได้ struck him struck ก็คือผ่าลงมาที่เขานะครับนะ The young spectator นะครับ ผู้ชมชายหนุ่มนะครับนะ spectator แปลว่าผู้ดูผู้ชมยังวัยรุ่นนะครับ suffer ได้รับบาดเจ็บได้รับความทรมานนะครับ ตกทุกข์ ได้รับความเจ็บปวด suffer a burn นะครับ ด้วยแผลเผาไหม้ but remain แต่ก็ยังคงมี conscious นะครับ สติอยู่ an นะครับ ตรงนี้ถ้าขึ้นต้นด้วยเสียงสระให้ตอบ an ถ้าขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะให้ตอบ a ตรงนี้ก็ตอบ an นะครับ an ambulance นะครับ ทีมและก็ทีมพยาบาลนะครับ ทีมรถพยาบาลก็ took him to the hospital ได้นำเขาไปยังโรงพยาบาล ปรากฏว่าเรื่องนี้นะครับ ก็คือ the summary บทสรุป about the story in text A นะครับ ในเรื่องแรกนะครับ เรื่อง A นะครับ มีเรื่อง A เรื่อง B เรื่อง C นะครับนะ อีกหัวข้อหนึ่งนะครับเขาบอกให้ complete the sentence ให้ทำประโยคให้สมบูรณ์ using โดยการใช้ suitable tense tense ที่เหมาะสมนักเรียนลองมาฟังดูนะครับ เดี๋ยวตรงนี้คุณครูทำให้ใหญ่นิดหนึ่ง นักเรียนจะได้เห็นชัดๆนะครับ โอเคนะครับ นั่นก็คือ he was walking back home เขานะครับกำลังเดินกลับบ้าน when a thunderstorm broke out นักเรียนดูอย่างนี้นะครับนะเขาบอกว่าให้ถูก tense นะครับ suitable suitable tense tense ที่เหมาะสมนะครับนะคำว่า tense ที่เหมาะสมนะครับ was walking back นะครับเป็น tense อะไรครับ เป็น past perfect con นะครับนะ past perfect con นะครับ เมื่อ tense แรกเป็น past perfect con นะครับ tense หลังต้องเป็น past simple เฉยๆนะครับนะ สวัสดีครับคุณโบอรุณวดีนะครับ บอกว่าดีครับ สวัสดีนะครับลูกแหมขอบคุณอย่างมากเลยนะครับนะที่เขียนทักทายเข้ามา ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ตรงนี้นะครับนะเขาบอกว่าถ้าเกิดข้างหน้าเป็น past continuous tense นะครับ ข้างหลังต้องเป็น past simple นะครับ ดังนั้น broke out เป็น past simple ครับ ตั้งใจดูตรงนี้นะครับนะ แปลว่าในขณะที่เขากำลังเดินกลับบ้านนั้นนะครับ ก็มีฟ้าฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับนะ thunderstorm broke out เนี่ย broke out แปลว่าเกิดขึ้นนะครับ จบนะครับ ไปข้อที่สองครับผม I was uh, shoveling the snow while my little brother was making a snowman นะครับ ฉันกำลัง shoveling นะครับ the snow ก็คือกวาดหิมะนะครับ ฉันกำลังกวาดหิมะเหมือนกับข้อข้อแรกนะครับนะก็คือ past simple อ่า past continuous นะครับประโยคนี้ เมื่อ past continuous นะครับ ก็ต้องคู่อ่าเดี๋ยวนะครับนะ บางประโยคนั้น past continuous ตามมาด้วย past simple บางประโยคนั้นนะครับ ถ้ามีคำว่า while อยู่ด้วยอ่าเอางี้ดีกว่า เมื่อมี while อยู่ด้วยนะครับ ทั้งสอง tense เหมือนกันเลยนะครับ ข้างหน้าเป็น past continuous ข้างหลังก็เป็น past continuous ครับ เพราะแปลว่าในขณะที่ฉันกำลังกวาดหิมะอยู่น้องชายคนสุดท้องของฉันนะครับ little brother ก็กำลังปั้นนะครับมนุษย์หิมะอยู่ คือทั้งสองเหตุการณ์ทำเหมือนกันเลยใช้ tense เดียวกัน โอเคนะครับ มีกันมีคำว่า while อยู่ด้วย มาประโยคที่ สาม ครับ It started raining while เห็นไหมครับ It started raining นะครับ while we were watching อ่า ตรงนี้นะครับ ฝนเริ่มตกนะครับ It started raining ฝนเริ่มตกเนี่ย เขาให้ใช้ว่าฝนเริ่มตกนะครับนะไม่ใช่ว่าฝนเริ่มกำลังตกไม่มีนะครับนะภาษาไทยแล้วฝนเริ่มกำลังตก ดังนั้นข้างหน้าเนี่ย raining ตัวนี้นะครับเป็นคำนามนะครับนะ it start raining เนี่ยนะครับไม่ใช่ it is raining นะครับ ถ้า it was raining เนี่ยเป็น past continuous แต่ถ้า it start raining นะครับเป็น past simple นะครับนักเรียนนะ ฝนเริ่มตกนะครับในขณะที่เดี๋ยวนะครับนะคำว่า while นี่บางประโยคหมายถึงทั้งสองเหตุการณ์กำลังกระทำเหมือนกันแต่บางประโยคให้ดูเหตุการณ์ด้วยนะครับนะ พวกเรากำลังดูการแข่งขันฟุตบอลอยู่ฝนก็เริ่มตก นะครับ ขนาดใช้ while ด้วยกันนะ while ด้วยกันก็ไม่ได้จำเป็นว่าทั้งสองเหตุการณ์กระทำเหมือนกันนะครับต้องดูเหตุการณ์ด้วยนะ ดังนั้นต้องขอ แก้ไขจากข้อที่สองนะครับนะ นะครับข้อที่สองนี้คือใช้ while ทั้งสองเหตุการณ์ while นะครับต้องออกเสียง while ทั้งสองเหตุการณ์นั้นกำลังกระทำเหมือนกันแต่ในข้อนี้นะครับที่เรากำลังดูฟุตบอลเกมการแข่งขันฟุตบอลนั้นฝนก็เริ่มตกนั้นฝนเริ่มตกให้ใช้เป็น past simple นะครับ พอมาข้อที่สี่ครับ She put on her coat, opened the front door and went out. She put on her coat, opened the front door and went out. ประโยคนี้นะครับทุกเหตุการณ์กระทำในอดีตทั้งนั้นเลยนะครับและก็จบลงไปแล้วในอดีตกระทำพร้อมๆกันในอดีตให้ใช้เป็น past simple ครับ นักเรียนตั้งใจฟังนะครับนะเหตุการณ์ที่กระทำเสร็จแล้วและกระทำพร้อมๆกันในอดีตก็คือหล่อนนะครับหยิบเสื้อโค้ทหยิบเสื้อกันหนาว เปิดประตูหน้าบ้านนะครับเปิดประตูหน้าบ้านคือ open นะครับเป็นคำกริยา นะครับ put ก็เป็นคำกริยานะครับเป็นช่องสองนะตรงนี้นะครับ put on นะครับ put on แปลว่าใส่ตัวทีครับนะไม่ใช่หยิบ put on นี่ใส่ ใส่เสื้อกันหนาวนะครับเปิดประตูหน้าบ้านแล้วก็ went out แล้วก็เดินออกไปเลยเป็นกริยาช่องสองหมดเลยนะครับเป็น past simple หมดเลย เขาบอกว่าเหตุการณ์ไหนที่กระทำพร้อมๆกันในอดีตนะครับนะ ใช้เป็น past simple หมดเลย Last night เมื่อคืนที่แล้วนะครับ I got soaked coming home ในขณะที่ฉันกำลังเดินกลับบ้านนั้นฉันเปียกปอนไปหมดเลยนะครับ got got soaked in uh, torrential rain นะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ใน อดีตนะครับนะแล้วก็จบลงไปแล้วให้ใช้เป็น past simple นะครับ Last night ระบุว่าคืนที่แล้วนะครับนะ I got soaked ฉัน got นี่เป็นช่องสองนะครับ soak ตัวนี้เป็นเป็นคำคุณศัพท์นะครับนะเป็นช่องสอง ฉันเปียกปอนไปหมดเลยนะครับด้วยการเดินกลับมาบ้านนะครับ ภายใต้ฝนที่ตกหนักนะครับ torrential rain โอเคไหมครับนี่คือตัวอย่างการเขียนหลักไวยากรณ์นะครับการแต่งประโยคโดยการใช้ tense ให้ suitable นะครับให้เหมาะสม ตามเหตุการณ์และก็ความเป็นไปได้ของภาษาอังกฤษนะครับ ทวนนะครับนะ ถ้าสองเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์ใดที่กำลังกระทำอยู่เกิดขึ้นก่อน แล้วมีเหตุการณ์เหตุการณ์หลังเกิดขึ้นมา ให้เหตุการณ์แรกนะครับใช้เป็น past continuous tense เหตุการณ์หลังเป็น past simple นะครับข้อหนึ่งข้อที่สองนะครับสองเหตุการณ์เป็น past continuous เหมือนกันเลยนะครับ เพราะทำพร้อมๆกัน ส่วนเหตุการณ์ที่สามนะครับก็คล้ายกับเหตุข้อหนึ่งนะครับ คือเหตุการณ์ไหนที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ ที่กำลังกระทำอยู่ให้ใช้ past continuous นะครับ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาทีหลัง แม้กระทั่งมีคำว่า while อยู่ด้วยก็ตามนะครับ แปลว่าในขณะนะครับ while ก็ให้ใช้เป็น past simple นะครับ while หรือ when เนี่ยนะครับนะ เหตุการณ์ไหนเกิดก่อนให้ใช้ past continuous เหตุการณ์ไหนเกิดหลังให้ใช้ past simple ส่วนข้อที่สี่นะครับเป็น past simple บทนะครับ คือกระทำพร้อมๆกันในอดีตนะครับนะ จับเสื้อหนาวมาใส่นะครับ เปิดประตูแล้วก็เดินออกไป ส่วนข้อที่ห้านะครับเป็นเหตุการณ์ past simple อย่างเดียวนะครับ คือกริยามีตัวเดียวนะครับ ก็คือเมื่อคืนที่แล้ว ฉันได้เปียกหมดเลยนะครับนะ ในขณะที่เดินกลับมาบ้าน ใต้สายฝนที่ที่แรงนะครับ ฝนตกหนัก จบนะครับหน้า สี่สิบเก้า โอเคนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่ติดตามชม การไลฟ์สดหรือว่าการสอนของกระผมนะครับ ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ วันนี้ก็ขอจบการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับนะ ขอขอบคุณที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.